สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่หน้าร้านที่ เรียกว่า one stop เลย มาร้านนี้ มีครบวงจร ไม่ว่าจะเป็น เครื่องรางของขลัง แก้วแหวนเงินทอง เนี่ยมีครบ เครื่องประดับมีเยอะมากเลยค่ะ แม้กระทั่ง งานฝีมือ มีงาน แฮนด์เมด ขณะนี้กำลังซื้อขายกันอยู่ ลูกค้าเลือก ว่าจะ เอ่อ เป็น เป็นที่ใส่ ใส่กล้องหรือว่าอ๋อใส่พวก เครื่องราง เป็นงานถัก พระบูชาก็มีค่ะ เป็นชุดเลย ต้องเรียงทั้งหมดมี สามโต๊ะ กว่าจะเรียงเสร็จก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกัน
นั่นดีที่สุดแล้ว ครับ
พวกหิน หินนี่มีเยอะมากเลย เนี่ยค่ะ อันนี้เบี้ย เบี้ยตัวใหญ่ ราคาก็ต่อรองกันได้
คือเรา
อันนี้ อันนี้อย่างเนี้ยเรียกว่า ลาพิสลาซูลี่
มันบวมๆ
อันนี้ลาพิสลาซูลี่
เออ หาไม่เจอ
ได้ตังค์แล้วแม่ค้าได้ตังค์แล้วสบายแล้ว อ่า นั่งถักทั้งวันเลยค่ะกว่าจะได้แต่ละใบไม่ใช่ง่ายนะคะ แล้วก็ ขายก็แพงไม่ได้ ขายถูก ค่ะทุกอย่างถูกหมด คนมีฝีมือก็จะ เรียกว่านั่งหลังขดหลังแข็งเลยกว่าจะได้แต่ละใบเนี่ย ดูสิคะ นี่ เดี๋ยวกระเป๋า เป็นลายอะไรนะคะเนี่ยอย่างเงี้ย อ่า เนี่ยเห็นไหม โอ้ เป็นลวดลายต่างๆมีจุ๋มจิ๋มน่ารักสตรอเบอรี่หมวกยังทำได้เลยค่ะเนี่ย หมวกเอาไว้ที่สูงเลย อย่างนี้เรียกว่าที่สำหรับใส่มีดหมอ อันละสองร้อย ต่อก็คงลดได้นิดหน่อยอะค่ะ นี่เป็น เอ่อ ใส่ แก้ว ใส่ อันนี้ใส่สตังค์ได้ค่ะ เป็นกระเป๋าใส่สตังค์ หรือบางทีบางคนก็เอาไปประยุกต์ใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ กระเป๋าลายธงชาติมีนะคะเนี่ย ถ้าสนใจก็แวะมาซื้อได้เลยค่ะที่ จำหน่ายอยู่ที่สายใต้ใหม่ ขึ้น บันไดเลื่อนขึ้นมาก็เจอร้านนี้พอดีเลย เรียกว่ามีครบวงจร ทั้ง หิน มีเยอะมาก เป็นร้อยเป็นใส่สร้อยก็มี ค่ะอันนี้ มุก ตลับใส่สีผึ้งมันมีหลายหลายใบเลย โดยเฉพาะโดยเฉพาะแหวน นะ เจ้าของร้านไม่ค่อยว่างหรอกค่ะ นั่งถักได้ทั้งวันเลยค่ะ มาขายก็ได้งาน ได้เงินด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ